เจริญพรญาติโยม วันนี้จะพูดถึงเรื่องการปฏิบัติ พอพูดถึงเรื่องการปฏิบัติ หลายๆ คนก็คงจะเข็ด เข็ดกับการนั่งสมาธิ โอ้โห ยิ่งเด็กๆ นี่เคยถามหลายคนหลายท่านที่เป็นคนที่ผ่านการปฏิบัติมานี่ หลายคนพูดตรงกันเลยว่า โอ้ เบื่อ ขี้เกียจ เบื่อมากๆ ในการนั่งสมาธิ มันจะมีวิธีไหนที่พูดถึงเรื่องการปฏิบัติหรือว่าหลักการปฏิบัติโดยไม่ต้องนั่งสมาธิได้ไหม <laughs> เราอย่าไปเน้นความสงบ โอ้ นั่งสมาธิ โอ้ ขาขวาทับขาซ้าย นั่งตัวตรงดำรงสติมั่น มือขวาทับมือซ้ายอย่างเงี้ย โอ้ นั่งให้แข็งเป็นหิน โอ้ หลายคนเข็ด หลายคนบอกตรงๆ เลยว่าพูดถึงนั่งสมาธินี่เด็กยังกลัวเลย เพราะว่าเรายึดถือหลักนั้นอย่างมั่นคง ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง แล้วก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์จริงๆ ของการปฏิบัตินั้นคืออะไร จุดประสงค์จริงๆ ของการปฏิบัติสำหรับอาตมาคิดว่ามันมีหลายส่วน ทั้งส่วนของการเรื่องของความสงบบ้าง เราโดยมากจะเน้นเรื่องความสงบนำหน้า มันก็เลยไปนั่งแข็งเป็นหิน แล้วก็ทรมานร่างกายอยู่อย่างเงี้ย นี้เรามาใหม่ เราเอาอย่างใหม่ได้ไหม ถามว่าได้ไหม ก็ได้ คือการปฏิบัติก็คือการเจริญสติ อยู่ในอารมณ์ปัจจุบันนะ คือเราอยู่ในปัจจุบันอย่างมีความรู้สึก รู้สึกเนื้อ รู้สึกตัว คือไม่จำเป็นอยู่ที่ท่าทางครับ แต่ว่าอยู่ในท่าทางก็ได้ มันก็ดี เรานั่งสบายๆ แบบที่เราคิดว่าจะนั่งได้นาน โดยไม่เป็นการทรมานกาย นั่งเก้าอี้ก็ได้ ได้แม้แต่นอนน่ะ หรือว่าเดินก็ได้ นั่นก็คืออิริยาบถที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการยืน การเดิน การนั่ง แม้แต่การนอน แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมของการฝึกสติก็คือให้เรามีสติอยู่กับอิริยาบถนั้นๆ บ่อยๆ เผลอก็ไม่เป็นไรเผลอนึกขึ้นมาได้ก็ทำใหม่ มันมีถ้าสำหรับผู้ที่ ยังไม่มีพื้นฐานอะไรเลย อาตมาก็คิดว่า มันมีอยู่สองส่วนที่ อยากให้ทดลองทำเช่นลมหายใจอย่างเงี้ย ให้เราระลึกรู้อยู่กับลมหายใจเลย ไม่ต้องไปบังคับนะครับ หายใจเข้ารู้ แล้วก็หยุด แล้วก็หายใจออก แล้วก็หยุด หายใจเข้าหยุด นะหายใจออกหยุดอยู่อย่างนี้แหละครับ ใหม่ๆเราก็ลองเพ่งดูก่อนก็ได้ สำหรับผู้ที่ไม่ชำนาญก็สมควรจะใช้การตั้งใจทำอย่างจดจ่อหรือว่าเรียกว่าเพ่งไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเรายังไม่มีพื้นฐานเราจะให้รู้เองมันก็ลำบากเราก็เพ่งไปก่อนก็เรียกว่าอานาปานสติมีสติอยู่กับลมหายใจ อย่างนั้นก็ได้ หรือว่าถ้าลมหายใจมันรู้สึกเบื่อแล้วเราก็หันมามองหันมาดูที่ท้องบ้าง ใช้ความรู้สึกอยู่ที่ท้องบ้างท้องพองก็รู้ ท้องยุบ ก็รู้ แค่รู้จริงๆแค่รู้สึกของการ ยุบพองของท้อง นี่แหละครับง่ายๆอยู่ในอริยบถใดก็ได้ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิ นั่งจนตัวตรงแข็งเป็นหิน ไม่ต้องอยู่ในอริยบถอย่างนั้นก็ได้มันเป็นการทรมานกายถ้าทำได้ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าถ้าเบื่อใน รูปแบบเดิมๆรูปแบบเก่าๆ อาตมาก็เลย นึกว่าเรามาทดลอง แบบใหม่ได้ไหม อยู่ในอารมณ์อะไรก็ได้อยู่ในอริยบถไหนก็ได้อยู่ตอนไหนก็ได้นึกขึ้นมาได้ก็ทำนะดีไหมครับ นึกขึ้นมาได้ตอนไหนเราก็ทำทำงานอะไรเราก็ทำไปนึกขึ้นมาได้เราก็รู้สึกตัว ทำอะไรเราเอาเผลอเพลินไปก็ไม่เป็นไรนึกขึ้นมาได้ก็เอารู้สึกตัวสมมติว่าอยู่ว่างๆเราก็มาดูลมหายใจมันก็ได้หายใจเข้ารู้แต่ว่าไม่ต้องไปบังคับมัน การบังคับ ถ้าใหม่ๆเราอาจจะต้องบังคับนิดหนึ่งเพื่อให้ ชินว่าให้รู้สึกตัวได้บ่อยๆเผลอก็ไม่เป็นไรแต่ว่าให้รู้สึกตัวบ่อยๆโดยการตั้งใจทำไปก่อนใหม่ๆอาจจะเพ่งไปสักนิดหนึ่งเพ่งรู้อยู่เข้ารู้ออกรู้เข้ารู้ออกให้มันได้นานๆที่สุดแล้วต่อไปเราก็จะรู้ได้เอง แม้จะท้องก็เหมือนกัน เรานอนก็ได้หรือว่า นั่งถ้าสบายๆไม่ต้องทรมานนั่งให้มันสบาย แล้วก็ดูท้องพองยุบพองยุบอยู่เงี้ย โดยไม่ต้องไปฝืนมัน แค่รู้อย่างที่มันเป็น เอาลองทดลอง ดูก็ได้ครับ อาจจะเป็นรูปแบบใหม่ มันก็ไม่ใช่รูปแบบใหม่หรอก เป็นวิธีที่อาตมาคิดว่าลองทำได้ ง่ายๆ โดยไม่ทรมานร่างกาย ไม่ใช่ว่าเรา จะต้องไปนั่ง สมาธิเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย แล้วก็นั่งตัวตรง นั่งหลับตาให้มันสงบ ลองไม่ต้องอย่างนั้นก็ได้ เพราะจุดประสงค์จริงๆ ของการ ปฏิบัติของการเจริญกรรมฐานเนี่ยคือการฝึกสติครับ ไม่ใช่ฝึกความสงบ เพราะว่าที่เราเจริญสติปัฏฐานสี่มีคำว่าสตินำหน้าครับ สติปัฏฐานสี่ต้องใช้สติ <laughs> ไม่ใช่ใช้สมาธิแบบสงบ สมาธิ สงบมาเป็นของที่ฤาษีสมัยก่อน นักบวชสมัยก่อนเขา พากันปฏิบัติอย่างนั้น มันก็ไม่ได้ผิดอะไรถ้าเราต้องการความสงบ แต่ว่าถ้าเราต้องการความตื่นรู้ การนั่งสมาธิก็ควรจะเป็นการนั่งสมาธิแบบที่มี สติคือความรู้สึกเนื้อรู้สึกตัวอยู่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นสมาธิประเภทว่ากดจิตให้นิ่งให้สงบ สงบนิ่งนั้นเราเอาไว้พักครับ แต่ว่าเรามาดูลมหายใจก็ได้ เรามาดูท้องพองยุบแบบที่อาตมากล่าวในข้างต้นก็ได้ ถือว่าเป็นการรู้สึกตัวหรือว่ามีสติอยู่กับปัจจุบัน หรือว่าจะอิริยาบถไหนก็ได้เราทำงานบ้าน หรือว่าเราหุงข้าว แปรงฟันอาบน้ำถูสบู่ นี่แหละครับ ถูบ้านอะไรเนี่ยซักเสื้อผ้าอะไรเนี่ยแค่มีความรู้สึกตัวเข้าไปประกอบ เพิ่มเข้าไป ตรงนั้นเรียกว่าการเจริญสติแหละครับ พอเรามีสติรู้สึกตัวเป็นแล้วเราจะเห็นอารมณ์ความคิดอาการที่มันเกิดขึ้น ดีใจชอบใจเป็นสุขเป็นทุกข์เนี่ยเราจะรู้ เราจะเห็นอริยสัจข้อแรกเลย คือเห็นความทุกข์เรามีดวงตาเรียกว่าดวงตาปัญญาดวงตาแห่งสติ พอเรามีดวงตาแล้วเราก็จะ มีการปฏิบัติได้เจริญก้าวหน้า วันนี้ก็ที่อยากจะมาบอกก็คืออยากจะให้มาตั้งใจ ดูลมหายใจก่อน ด้วยอิริยาบถที่สบายๆอยู่ในอิริยาบถไหนก็ได้ ให้ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกแค่นั้นแล้วครับไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่น หรือว่าคิดก็พยายามดึงกลับมา หรือว่าอยู่ที่ อิริยาบถที่ท้องพอง ท้องยุบ แค่รู้อิริยาบถต่างๆของกายเท่านั้นก่อน แล้วเดี๋ยวพอเรารู้สึกตัวเป็น แล้ว ความสามารถในการปฏิบัติ เราจะเห็นสิ่งต่างๆ เห็นความรู้สึก เราจะเจริญวิปัสสนาได้ในครั้งต่อๆ ไป เจริญพร ขอฝากไว้นะครับ นำไปพิจารณา ผู้ที่เข็ดเรื่องการนั่งสมาธิอาจจะใช้วิธีนี้อาจจะมีประโยชน์นะ ผู้ที่เบื่อ ผู้ที่เข็ดในการนั่งสมาธิ พอมาเจอวิธีนี้อาจจะทำให้มีความอยากจะปฏิบัติมากขึ้น เจริญพร